สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการก่ออิฐฉาบปูนกันนะครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเตรียมส่วนผสมการก่ออิฐนะครับ โดย เราจะเทปูนซีเมนต์1ส่วนนะครับ ทรายหยาบ3ส่วน แล้วค่อยๆใส่น้ำใช้จอบขุดผสมนะครับ ให้เข้ากันในกระบะผสมปูนนะครับ หรือใช้เกียงเหล็กปลายแหลมนะครับ ตักคนผสมให้เข้ากันในถังปูนนะครับ ส่วนภาชนะนะครับ ใช้ภาชนะใหญ่หรือว่าเล็กเลือกตามปริมาณปูนที่ต้องการใช้งานได้เลยนะครับ ระวังอย่าให้ดินเหลวเกินนะครับ เพราะจะทำให้ผนังอิฐที่เราก่อยุบตัวจนล้มได้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม
ขั้นตอนที่2นะคะ การก่ออิฐค่ะ เริ่มก่อจากมุมเสาด้านล่างนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งก่อน โดยที่ชั้นแรกของการก่อให้รองด้วยปูนหนาประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตรค่ะ สลับเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ โดยชั้นปูนก่อทุกชั้นให้มีความหนาประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตรนะคะ ยกเว้นอิฐมวลเบาที่ต้องใช้เกียงมือเสือในการปาดขูดบางๆค่ะ เพียง 2.3 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ และควรกระทุ้งก้อนอิฐเบาๆให้การยึดเกาะระหว่างอิฐแต่ละก้อน และปาดเนื้อปูนที่ล้นออกด้านข้างนำกลับไปใช้ก้อนต่อไปได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่3นะครับ การเตรียมส่วนผสมฉาบผนังปูน ขั้นตอนที่3นะครับ งานฉาบปูนชั้นแรกใช้ปูนซีเมนต์และทรายละเอียดครับ เม็ดทรายขนาด 0.5 ถึง 1.5 มิลลิเมตร คุณภาพมาตรฐานมอก. 1776 นะครับ ในอัตราส่วนประมาณ 1 ต่อ 2.5 ถึง 1 ต่อ 3 ช่างปูนประเภทนี้ ช่างปูนนิยมเรียกว่าปูนเค็ม เพราะมีสัดส่วนของปูนซีเมนต์อยู่มาก ทำให้ยึดเกาะกับผนังได้ดี แต่ก็จะหดตัวได้มากและแต่งผิวยากเช่นกัน งานฉาบปูนชั้นที่ 2 ใช้ปูนซีเมนต์และทรายในอัตราส่วนประมาณ 1 ต่อ 3 ถึง 1 ต่อ 4 หรือที่เรียกกันว่าปูนจืด เนื่องจากมีทรายมากกว่าจึงหดตัวน้อยและแต่งผิวง่ายกว่าปูนเค็ม จึงเหมาะแก่การฉาบผิวหน้า ไม่ค่อยแตกร้าวหรือแตกลายงาครับ ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ
รอผนังที่เซ็ตตัวอย่างน้อยเป็นเวลา 7 วัน โดยระหว่าง 7 วันนั้นให้มีการรดน้ำบ่มผนังอย่างต่อเนื่องด้วย ต่อไปเช็คสภาพผิวผนังว่าอิฐยึดเกาะกันดี ผนังไม่โอนเอนเคลื่อนไหวได้ ก่อนฉาบ1วัน และรดน้ำผนังในช่วงเย็นก่อนฉาบในวันถัดไป ขั้นตอนต่อไปหลังจากฉาบเสร็จ การบ่มผิวควรมีการรดน้ำผนังอย่างต่อเนื่องไปอีกวันละอย่างน้อย1ครั้ง ติดต่อกัน 3-7 วัน หากอากาศร้อนมีแดดจัดหรือลมพัดแรง จนทำให้ผนังเสียน้ำเร็วมากเกินไป ควรเพิ่มการรดน้ำเป็น 2-3 ครั้งต่อวันด้วยครับ กลุ่มผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ